ครับ สวัสดีครับ Honda MSX ร้อยยี่สิบห้า นะครับ รถปี ห้าเจ็ด นะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะ แต่มีสีแบบว่า เออเป็นรอยบ้างเล็กๆน้อยๆขีดข่วนอะไรเงี้ย มองแทบไม่เห็นนะแต่บอกไว้ก่อน เครื่องไม่เคยเปิดนะครับ เดิมๆเลย ยางหน้านี่หนาๆแน่นๆเลย รถพร้อมใช้เลยนะครับ นี่ครับ ดูรอบคันก่อน รถสวยพร้อมใช้เลย ดาวถูกมาก ดาว สี่พันเก้าร้อย ครับผม ยางหลัง ดูฮะ หนาๆแน่นๆ สเตอร์ยังหนาอยู่นะครับ ดาว สี่พันเก้าร้อย ส่งเดือนละประมาณ พันสองร้อย อื้อหือ ขนมเลย นะฮะ สวยครับ เครื่องโคตรดีเลยนะ บอกก่อน เครื่องดีมาก ไม่ใช้ไป สามหมื่นหกพัน นะครับ รถปี ห้าเจ็ด ถือว่าใช้น้อยมากนะครับ เนี่ยครับ อ้าว เครื่องไม่เชื่อ เดี๋ยวตาร์ทให้ดู ดูเครื่องเลย เนี่ย MSX นะ หายากนะ เดินเบานิ่งๆ อย่างนี้นะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เครื่องเย็นๆ เพิ่งล้างใหม่ๆเลยนะครับ สนใจโทรมาได้ครับผม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้า ราคาเงินสดโทรมาสอบถามได้ครับ ขายได้ขายเลยครับผม เนี่ยฮะ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน ดาว สี่พันเก้าร้อย นะครับ ส่งเดือนละ พันสองร้อย เนี่ยครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับ สนใจโทรมาได้ครับผม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้า รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอยสองทับสองนะครับ หมู่หนึ่งนะครับ อำเภอแม่สาย ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราเขียนไว้ให้หมดเลยนะครับ ส่งเดือนเท่าไหร่ ส่งกี่ปี เงินสดเท่าไหร่ โอเคนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ